เมื่อคุณอ้างว่าคุณเป็นบุตรของพระเจ้า คุณก็ต้องบอกด้วยหลักการของพระเจ้าเป็นแบบนี้แบบนี้ แล้วคุณไม่ปฏิบัติตามหลักการของพระเจ้าเนี่ยคุณก็ต้องเป็นบุตรนอกคอกใช่ไหม เออก็ต้องเป็นบุตรนอกคอกไม่ใช่เป็นบุตรของพระเจ้าที่แท้จริง ฉะนั้นคุณก็ควรออกจากความเป็นบุตรของพระเจ้าด้วยเพราะคุณไม่ปฏิบัติตามหลักการของพระเจ้า คุณจะเอาแค่สัญลักษณ์คำสอนของพระเจ้าบางส่วนมาพูดแล้วอีกส่วนหนึ่งที่ไม่ถูกมามาปนกันอย่างนี้เขาเรียกว่าทำสัทธรรมะปฏิรูปให้มันเกิดขึ้นทำคำสอนให้มันมั่วไงก็ทำให้คนที่ไม่ได้ศึกษา อย่างเช่นพูดปรมัตถ์กับบัญญัติปนกันเงี้ยปนกันใหญ่เอาคำสอน ตรงนั้นตรงนี้มาปนกันมั่วหมดเลยเงี้ยอย่างนี้เขาเรียกว่า พูดเหมือนแกงถั่ว ก็หมายความว่าพูดมันปนเพื่อให้คนมันงงเงี้ยนี่ต้องระวังฉะนั้นเราวันดีคืนดีคุณก็บอกเป็นพญานาควันดีคืนดีคุณก็บอกว่าว่าเป็นลูกของเจ้าแม่คนดีวันดีคืนดีคุณก็มาบอกว่าลูกของพระเจ้าอย่างนี้เราบอกว่าเราตามคุณไม่ทันเพราะคุณเปลี่ยนไปเรื่อยเลยเงี้ย
ของน้องเนี่ยพี่ไม่เคยมีรายได้จากสิ่งที่น้องทำเลยความจริงก็คือความจริงมันก็ต้องเรื่องอะไรการที่จะมาให้น้องหยุดทำกิจกรรมมันก็ พี่ว่าศาลท่านท่านไม่นี่หรอกค่ะ
ไปว่าเราต้องยึดทุกสิ่งทุกอย่างแต่ความเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างก็ยึดไม่ได้ แต่เราก็พยายามจะไปยึดทุกอย่าง บางคนบอกต้องยึดสมาธิไว้บางคนบอกต้องยึดวิปัสสนาไว้บางคนบอกว่าต้องยึดหลักเกณฑ์หลักการตัวนี้ตัวนั้นไว้ การยึดแบบนั้นเป็นเรื่องดีแต่ถ้ายึดมั่นถือมั่นจนไม่คิดจะปรับเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัยสภาวะธรรมที่เกิดขึ้น ไอ้ตัวนั้นมันก็จะพ้นจากความทุกข์ที่ มีไม่ได้เพราะสุดท้ายมันก็ยังยึดอยู่ดี เราปฏิบัติเพื่อถอนจากความยึดมั่นถือมั่นแต่ก็ดันไปยึดมั่นถือมั่น แต่สุดท้ายแล้วใช่ไหมว่ามันต้องยึดกุศลก่อนก็ใช่มันต้องยึดกุศลก่อน แต่อย่าลืมไปว่ากุศลทั้งหลายทั้งปวงมันก็ไม่เที่ยงนะ อนิจจังมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดากุศลกำลังเกิดอยู่คิดว่ากุศลจะอยู่กับเราไปตลอดจนเป็นโมหะ หลงคิดไปว่ากุศลนี้ฉันสามารถเจริญได้อย่างดีแล้วหลงคิดไปว่าฉันเจริญสติสัมปชัญญะได้อย่างดีแล้วหลงคิดไปว่าฉันรักษาศีลห้าได้อย่างดีแล้วแต่ความเป็นจริงตัวเองยังขาดทะลุด่างพร้อยเต็มไปหมดแต่มองไม่เห็น ความขาดทะลุด่างพร้อยนั้น สุดท้ายแล้ว สติสัมปชัญญะเราตั้งมั่นไม่ได้อกุศลย่อมนอนเนื่องในสันดานวิบากของการสร้างฝ่ายอกุศลย่อมติด ติดเนื่องในใจ เป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยปิดอบายภูมิไม่ได้ ก็ไม่เป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์ ถ้าเราอยู่กันแบบนี้ต่อไปไม่มีความละอายชั่วกลัวบาปไม่มีความสำรวมระวังไม่มีความเพียรพยายามในการเผากิเลสตัณหาราคะโทสะโมหะโลภะโทสะโมหะของตัวเองเลย สุดท้ายแล้วคนที่ทุกข์ร้อนที่สุดคือตัวเราเองไม่ใช่ใคร เพราะฉะนั้นขอให้เราตั้งหน้าตั้งตาตั้งสติสัมปชัญญะ อย่ามาติดตามอาจารย์เพราะว่าอาจารย์ตลก อย่ามาติดตามอาจารย์เพราะว่าอาจารย์ทำคอนเทนต์ได้เก่ง อย่ามาติดตามอาจารย์เพราะอาจารย์ตอบคำถามได้ตอบคำถามได้สนุกสนานฟังธรรมะแบบไม่เบื่อหน่าย แต่การติดตามอาจารย์ต้องติดตามที่เนื้อหาสาระ ติดตามเนื้อหาที่อาจารย์กำลังสอนให้เราเร่งทำความเพียร ติดตามอาจารย์เพราะอาจารย์ต้องการให้เราเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาติดตามอาจารย์เพราะเราต้องเดินตามหลักคำสอนพระเจ้า ที่กำลังทำให้เราเดินออกจากความพ้นทุกข์ทั้งปวงได้ ติดตามอาจารย์เพราะเราต้องเห็นว่าความทุกข์มันคืออะไร ติดตามอาจารย์เราต้องเห็นว่าเหตุในการเกิดขึ้นของชีวิตของเราที่มันเป็นความทุกข์อยู่ในปัจจุบันมันเกิดขึ้นอะไรเป็นเหตุ ติดตามอาจารย์เพราะเราต้องเห็นว่าทุกอย่างมันดับไปเสื่อมสลายแตกทำลายไปต่อหน้าต่อตาเรามันมีการดับอยู่ตลอดเวลา ติดตามอาจารย์เพราะเห็นว่ามันมีมรรควิธีในการแก้ไขทุกสมุทัยนิโรธมรรค ถ้าเราติดตามอาจารย์แบบนี้สมควรแก่การติดตาม การติดตามพระพุทธเจ้าเช่นเดียวกัน การติดตามพระพุทธเจ้าไม่ใช่ติดตามเพราะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเบิกแว่นเวียนเทียนซัดแก่ซัดลำบูชาไฟติดตามพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้าทำให้เรารวยประสบความสำเร็จ ติดตามพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้าสามารถแก้กรรม สามารถทำให้เราพ้นจากความทุกข์เรื่องหนี้เรื่องศีลเรื่องสามีภรรยาบุตรธิดาเป็นเรื่องๆไป สามารถดลบันดาลให้ชีวิตเราเกิดความเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จผ่านพ้นจากอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นไปได้การติดตามพระพุทธเจ้าแบบนั้นเสียเปล่า การติดตามพระพุทธเจ้าต้องติดตามให้เราเห็นหลักสัจจะความจริงที่พระองค์ทรงสอน แล้วนำสิ่งที่พระองค์ทรงสอนไปปฏิบัติตาม เมื่อปฏิบัติตามจะเห็นผลตามที่พระองค์เนี่ยทรงสั่งสอนเราไว้ นี่การติดตามพระพุทธเจ้าติดตามบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธะ เราต้องติดตามพระองค์ด้วยเหตุปัจจัยแบบนี้ว่าพระองค์เป็นผู้นิรทุกข์แก่เรา พระองค์เป็นผู้พาให้เราผ่านจากความทุกข์ทั้งหลายได้ พระองค์เป็นผู้พาให้เราเนี่ยพบหลักสัจจะความจริงแห่งหลักอริยสัจแล้วพาสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเดินสู่ความพ้นทุกข์ทั้งปวงได้ เราทั้งหลายเนี่ยเรียกว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยพวกเราทั้งหลายเนี่ยเป็นสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ที่จะต้องเวียนตายเวียนเกิดในสังสารวัฏไม่จบไม่สิ้นในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสารมนุษย์และเทวดา เรายังคงต้องเวียนตายเวียนเกิดแต่พระองค์เป็นผู้นิรทุกข์วิบากเหล่านี้ให้เราพ้นจากวิบากเหล่านี้ได้ในชาติปัจจุบัน ดังนั้นเราควรจะติดตามพระองค์เพราะพระองค์สามารถ ทำให้ทุกข์ในชีวิตเราดับลงไปหมดได้ นั่นคือนิโรธ พระพุทธเจ้าทรงชี้โทษต้นเหตุของความทุกข์ว่าต้นเหตุมันมีอยู่ มันจึงดับได้พระองค์จึงชี้ให้เราเห็นสมุทัยคือเหตุของความทุกข์ พระองค์ทรงชี้ให้เรารู้จักว่าอะไรบ้างเป็นความทุกข์ในชีวิตเราอะไรบ้างที่เรียกว่าความทุกข์พระองค์ทรงบัญญัติให้เรารู้แจ้งเห็นจริงว่าอะไรบ้างที่เรียกว่าทุกข์แล้วหน้าตามันเป็นยังไงลักษณะมันเป็นยังไงทำให้เราทุกข์ได้ยังไงทำให้เราทนอยู่ไม่ได้ยังไงทำให้เราพลัดพรากผิดหวังจากของที่รักยังไง พระองค์ทรงชี้ให้เราเห็น เมื่อเราเห็นชัดแล้วพระองค์จึงแนะนำมรรควิธี ให้กับเราเห็นโดยความเป็นศีลโดยความเป็นสมาธิโดยความเป็นปัญญา เพื่อให้เราดับทุกข์สมุทัยนิโรธให้เกิดขึ้นให้แจ้งขึ้น ในมรรควิธีที่พระองค์ทรงชี้แจงแก้งไว้แก่เรา ประหน้าที่เราจะติดตามใคร เราต้องติดโดยหลักสัจจะความจริง เราจะเดินตามใครเราต้องเดินตามเขาว่าเขาพาเราสู่ความพ้นทุกข์ไหม ไม่ใช่ไปเอากระแส ไม่ใช่ไปเอายอดไลค์ยอดแชร์ไม่ใช่ไปเอาชื่อเสียงเยินยอ ไม่ใช่อยากเข้าใกล้เพราะคนดังคนรู้จักเยอะ ไม่ใช่อยากเข้าใจเพราะอินทรีย์บารมีเขามาก ไม่ใช่อยากเข้าใกล้เพราะว่า อินทรีย์เขาจะสามารถช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตเราให้พ้นจากความทุกข์ได้ ไม่ใช่เข้าใกล้เขาเพราะว่าเรารู้สึกว่าเข้าใกล้เขาแล้วเรารู้สึกว่าสบายใจ แม้แต่สบายใจก็ไม่ได้ เพราะอะไรสุดท้ายสบายใจจะบังความจริง เพราะเราทำทุกอย่างนี้ไม่ใช่เพื่อความสบายใจ แต่เพื่อแจ้งแก่ใจในหลักสัจจะความจริง ดังนั้นสบายใจไม่สามารถพาเราพ้นทุกข์ได้ คนพกเครื่องรางของขลังมันก็สบายใจอาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมากมันก็สบายใจมาที่นี่ก็สบายใจเห็นหน้าอาจารย์ก็สบายใจแล้วความสบายใจมันจะพาเราไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ยังไง แต่การมาเห็นหน้าอาจารย์มันต้องได้ยินได้ฟังหลักธรรม มันต้องได้ยินหลักอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดเป็นหนทางในการแก้ทุกข์ เมื่อได้ยินได้ฟังหนทางในการแก้ไขความทุกข์แล้วย่อมนำวิธีการนั้นกลับไปแก้ไขความทุกข์ในจิตใจของตนเอง แล้วเมื่อเราแก้ไขความทุกข์ในปัจจุบันได้ แล้วเรามองเห็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคได้แล้วความสบายใจเกิดขึ้นนั่นแหละความสบายใจจริงแท้ เกิดจากการลงมือปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระองค์แล้วสามารถล้มความทุกข์ให้เจริญในความสุขได้ สามารถสร้างเหตุปัจจัยในการอยู่กับปัจจุบันแล้วล้มความทุกข์ทั้งหมดลงได้ นี่ต่างหากคือความสบายใจอย่างแท้จริงเพราะความสบายใจที่แท้จริงต้องดับที่ต้นเหตุ ไอ้ความสบายใจของเรามันความสบายใจเทียมมันความสบายใจหลอกลวง มันความสบายใจหลอกตัวเอง มันความสบายใจแบบโง่ๆมันความสบายใจแบบไร้สาระเพ้อเจ้อ มันความสบายใจชั่วครั้งชั่วคราวแล้วทำลายเราหนักกว่าเดิม ยอมสบายเฉือนเลือดเฉือนเนื้อของตัวเองแต่ทุกเจียนตายในขณะที่ตัวเองทนทุกข์ทรมานแล้วคิดว่านั่นคือความสุขเหมือนคนเหมือนคนคบกันอ่ะ แล้วมันเลิกอ่ะแล้วมันทำใจเลิกไม่ได้ ทำใจเลิกจากสามีภรรยาของตัวเองไม่ได้เพราะมันทิ้งเราไป สามีภรรยามันกลับมา แม้มันจะไปนอกใจขนาดไหนก็ตามมันยอม ยอมที่จะอยู่ทำทุกทางให้เขาอยู่กับเราในวันนี้ ไม่ยอมตัดตัดไม่ขาดถ้าขาดเขาไปฉันอยู่ไม่ได้ ไอ้ความทุกข์แบบเนี้ยมันบอกว่ามันยอมมีความสุขแม้คนเนี้ยจะไปมีอะไรกับใครก็ได้ แต่ฉันขออยู่กับเธอเพราะฉันตัดทำทำใจยอมรับไม่ได้ฉันขออยู่กับเธอ เธอจะไปมีอะไรกับใครไม่เป็นไรแต่ฉันขออยู่กับเธอเธออยู่กับฉันไม่อย่าจากฉันไป เพราะคิดว่านั่นคือความสุข อย่างน้อยถ้ามีเขาอยู่มันจะเป็นความสุขในชีวิตเขาเขาก็เลยยอมทนอยู่กับสภาวะแบบนั้นเป็นมือที่สามเป็นอะไรเพราะคิดว่านั่นคือความสุขนั่นมันสุขเทียม อย่างน้อยที่สุดเขายังอยู่กับเราก็ยังเป็นความสบายใจในชีวิตเราอย่างน้อยยังเห็นหน้าเขาแม้จะมีความทุกข์อยู่บ้าง แต่ความเป็นจริงมันเห็นความทุกข์ของตัวเองไม่ชัดมันทุกข์เจียนตาย ตลอดเวลาแม้นอนอยู่ข้างกันมันก็นอนร้องไห้น้ำตาไหล แม้ขณะที่มันหลับแล้วฝันไปมันก็ยังฝันเห็นความทุกข์นั้นที่มันกำลังเผชิญอยู่ในชีวิตปัจจุบัน มันสุขตรงไหนอ่ะแค่เขานอนอยู่ข้างๆ แต่ตัวเองทนทุกข์ทรมานจากการที่เขานอนอยู่ข้างๆแล้วเขาต้องไปมีอะไรใครคนอื่นแล้วตัวเองยอมกัดก้ำกลืนฝืนทน แล้วบอกว่านี่คือความสุขในปัจจุบันมันเอาอะไรมาสุข มันความทุกข์ทั้งนั้น สุดท้ายแล้วความทุกข์มันเกิดขึ้นจากอะไรอ่ะ จากการที่เราไปยึดมั่นถือมั่นใช่ไหมล่ะ